ถ้าเปรียบเป็นอาหารบ้านเรานะคะ คล้ายๆกับ ข้าวเหนียวคลุกปลาร้านะคะ Hello, ça va? Il y a un peu de vent. สวัสดีค่ะ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ 8 องศาค่ะ กำลังดีเลย พี่น้องคะ ช่วงนี้ที่เมืองไทยของแพงขึ้นไหมคะ ที่ฝรั่งเศสแพงขึ้นแบบเกือบทุกอย่างเลยค่ะ มีอย่างหนึ่งที่ราคายังไม่ขึ้นนะคะ ก็พวกสลัดค่ะ <laughs> ยังราคาเท่าเดิมอยู่ น้ำมันทอดแบบนี้นะคะ นี่ 3 ลิตรนะคะ 3 ลิตรก่อนกลับเมืองไทยยายไหมซื้อมาในราคา 4 ยูโร 15 ซังทิมนะคะ พอหลังจากราคาอยู่ที่ 5 ยูโรค่ะ น้ำมันทอดนะคะ แล้วก็พวกซอสน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มยายไหมซื้อมานะคะ ขึ้นหมดพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวหรือว่าแม้แต่กล่องใส่น้ำจิ้มอย่างนี้ค่ะ ขึ้นหมดทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> นี่จ้ะขึ้นหมด ส่วนน้ำมันเบนซินที่ฝรั่งเศสนะคะ ปรับราคาขึ้นอยู่ที่ประมาณ 2 ยูโรค่ะ คิดว่าอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปนะคะ คงจะปรับราคาขึ้นเพิ่มมากกว่านี้นะคะ ประมาณ 2 ยูโรกว่าๆนะคะ จะไปไหนมาไหนก็ นั่งรถไปด้วยกันนะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะพี่น้องค่ะ ลดโลกร้อนแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ยายไหมปรับราคาอาหารขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋าปรับอยู่2อย่างก็คือข้าวผัดกับผัดบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ เพราะว่า2อย่างนี้คือกล่องใส่อาหารราคาปรับขึ้นเยอะมากค่ะพี่น้องคะข้าวสารก็แพงขึ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็แพงขึ้นค่ะยายไหมก็เลยจำเป็นต้องปรับราคาข้าวผัดกับ ผัดบะหมี่สำเร็จรูปนะคะค่ะ ปรับขึ้นมา 50 ซังทิมจ้าประมาณ 18 บาทนะคะ จากยายไหมเคยขายอยู่ที่ 4 ยูโรนะคะ ตอนนี้ขาย 4 ยูโร 50 ค่ะ แต่ลูกค้าก็เข้าใจนะคะ หมดทุกวันเลยเห็นไหมคะ ส่วนอาหารชนิดอื่นนะคะ พวกปอเปี๊ยะ พวกกุ้งชุบแป้งทอด ไก่เสียบไม้ทอด หรือว่าปอเปี๊ยะผัก ก็ราคาเท่าเดิมอยู่ค่ะ ยังสู้ไหวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมไม่เอากำไรเยอะหรอกค่ะ อย่างปอเปี๊ยะเนี่ยยายไหมขาย ที่อื่นนะคะเวียดนามที่ยายไหมไปดูราคาต่อชิ้นนะคะ เมื่อหลายปีก่อนเขาขาย ชิ้นละ1ยูโรนะคะ แต่ของยายไหมขาย3ชิ้น2ยูโร50ค่ะ ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะสั่ง3ชิ้น6ชิ้น9ชิ้น12ชิ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าจะได้ราคาที่ถูกกว่าใช่ไหมคะยายไหมไม่เอากำไรเยอะหรอกค่ะพี่น้องคะเอาแบบพออยู่ได้พอค่ะ เพราะว่าลูกค้าของยายไหมก็เหมือนกับคนกันเองนะคะ เห็นหน้าค่าตามาแบบ <laughs> ยาวนานเหมือนคนในครอบครัวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อันไหนที่พอ ทูๆไถๆไปได้ก็ทำนะคะ ข้าวผัดกับมาม่านี่จำเป็นต้องขึ้นจริงๆจ้ะ ค่าครองชีพก็สูงขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนแบบว่าเราใช้จ่ายอย่างประหยัด ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะพี่น้องคะใช้จ่ายในส่วนที่แบบว่าจำเป็นที่สุดนะคะ อย่างเช่นยายไหมนะคะ เวลาจะใช้จ่ายอะไรก็จะเก็บก่อนค่ะ แล้วค่อยใช้จ่ายนะคะ ถ้าเราใช้จ่ายก่อนแล้วมาเก็บมันจะไม่เหลือค่ะพี่น้องคะเราแบ่งเก็บซะก่อนนะคะ ยายไหมเป็นคนระวังเรื่องการใช้จ่ายมากจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ไม่ใช่คนขี้เหนียวนะคะ <laughs> ยายไหมเป็นคนรู้จักใช้เงินค่ะ ประมาณว่า ถ้าเราใจดีเราก็ไม่สามารถที่จะใจดีกับทุกคนได้ ไม่สามารถที่จะทำบุญกับทุกคนได้ ถ้าเกิดเราทำแบบนั้นนะคะ เราก็จะลำบากจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนรวยอะไรมากมายใช่ไหมคะทำบุญหรือว่าให้ทานทำเท่าที่ทำได้นะคะ ทำทุกอย่างที่ขวางหน้ามันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเราลำบากเนี่ย คนรอบข้างเราก็ต้องลำบากด้วย ถ้าเราไม่มีเงินนะคะ หยิบยืมพี่น้องนะคะทำให้เขาลำบากเพราะเราไปอีกนะคะ วันนี้ทำข้าวผัดมาเยอะมากเลยค่ะ ล้นตู้เลย <laughs> ยังมีอีกค่ะในกล่องแช่เย็นข้างล่างนะคะ กลัวข้าวผัดไม่พอขาย กลัวลูกค้าถามหาค่ะ
Bon, on verra. Pas sur l'emplacement de. Là, vous rentrez là.
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมยายไหมไม่ทำ รถขนของเหมือนกับนิกกี้ใช่ไหมคะ <laughs> คือนิกกี้เขาซื้อของมาซื้อมาขายไปนะคะเขาขายแบบพิซซ่าขายอาหารแห้งนะคะ เราออกจากกล่องก็วางขายได้เลยนะคะ ของนิกกี้ง่ายๆ แต่ของยายไหมมันจะมีแบบ ของสดของทอดมีน้ำมัน ถ้าเอารถแบบของนิกกี้มามันก็ต้องมี โต๊ะวางของโต๊ะวางตู้เย็นก็ได้ยกได้หามอยู่ดีนะคะ ก็เลยคิดว่า แบบนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ ถามว่าพวก แป้งชุบทอดอย่างเงี้ยค่ะยายไหมได้ตวงไหมยายไหมไม่ได้ตวงนะคะยายไหมกะเอาค่ะ กุ้งทอดหอมๆกรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็คือกล่องใส่ไข่นะคะแม่ค้าขายไข่บอกว่าถ้าเกิดกินไข่หมดแล้ว เอากล่องมาคืนด้วยนะค่ะ ยายไหมทำบวบทอดนะคะ แป้ง3 กิโลค่ะ นี่ค่ะ ใส่จนจะล้นกระมังเลยค่ะเห็นไหม มาลุ้นนะคะว่าจะขายหมดกระมังไหม Troisième.
C'est du vivant, oui.
Nature, curry.
Deux. Oh ben curry, oui, mais c'est pas maïs.
Oui, merci. Bon voyage, là.
Merci. À la prochaine.
Merci, ขอบคุณค่ะ
Bonjour. 34.
Bonjour monsieur. Merci beaucoup monsieur.
Là, c'est pour la sélection.
Merci.
Regardez.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée monsieur. Au revoir. Bonjour monsieur.
Et votre chose.
Merci beaucoup.
Ouais. Il n'y a pas de fleurs ce matin là?
Non, pas les fleurs, pas encore quoi. Quoi, c'est ça monsieur?
Oui.
Eh? Pas d'eau, hein? Quoi, du ça? Venir, c'est prêt, monsieur?
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ
Bonne journée.
Bonne journée, au revoir.
Oui. Cherchez les fleurs un peu là.
Oui, d'accord. Je vais chercher des fleurs pour vous. Prochaine fois, samedi prochain alors.
Eh bien, allez.
Merci ขอบคุณค่ะ
Bonne journée, hein.
Bonne journée, bonjour monsieur.
Bonjour, bonjour.
Merci beaucoup monsieur.
Je crois que c'est...
Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. Vous êtes venu tôt aujourd'hui, hein?
Oui, oui, on va partir.
Je crois ça.
Mais j'ai l'autre sac là, c'est vous là.
Attends, non, mais je dois en avoir un autre. Après, c'est vrai que je manque pas de parfois, je me méfie. Voilà. Nickel, celui-là, je prends.
Merci beaucoup.
Voilà. Là, c'est bon.
Merci beaucoup.
Je prends. Moi aussi.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
Ciao.
Merci. ลูกค้ากิตติมศักดิ์ของยายไหมนะคะ เวลามาซื้อของแกก็จะ สั่งบวบทอดทุกครั้ง4ชิ้นค่ะ <laughs> แต่ยายไหมก็ไม่เคยคิดตังค์นะคะ ให้แกไปกิน4ชิ้นมั่ง5ชิ้นมั่ง ให้แกไปกินฟรีค่ะ วันนี้เตรียม ข้าวผัดไปให้คุณตาค่ะ แล้วก็ซื้อไข่ให้2กล่อง เพราะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เห็นคุณตาเดินไปดูไข่ร้านข้างๆนี่ค่ะ ยืนดูอยู่แป๊บนึงแต่แกก็ไม่ซื้อนะคะ แกอาจไม่มีตังก็ได้ ยายไหมก็เลยซื้อให้แกนี่ค่ะ2กล่องนะคะ ก็ ข้าวผัด กล่องนึง จะเอา บวบทอดให้แกอีก แล้วก็ไก่เสียบไม้ทอดด้วยจ้ะอย่างละไม้ หวังว่าคุณตาคงจะมานะคะ โอ้ยบวบทอดจ้ะพี่น้องจ๋า เหลืองมากๆเลย ใครอยากกินบวบทอดยกมือขึ้น ไม่มีใครยกเลย แสดงว่าไม่มีใครอยากกินใช่ไหมคะ C'est trop là, madame. Oui, je vous donne, je vous donne. Ça c'est 5, hein? 50. Merci beaucoup, madame. Merci. ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. Bonjour. เมื่อกี้ลูกค้าให้ทิปมา50 ซังติม18 บาทจ้ะเป็นวัยรุ่นนะคะ ส่วนคนสูงอายุนี่ก็มีให้บ้างนะคะแต่ว่า วัยรุ่นจะให้บ่อยค่ะ ปูกัส ดำๆนั้นก็คือปลาร้าบดนะคะพี่น้องค่ะ ปลาอันชัวค่ะ ชาติจะมันๆเค็มๆจ้ะ ถ้าเปรียบเป็นอาหารบ้านเรานะคะคล้ายๆกับ ข้าวเหนียวคลุกปลาร้านะคะ <laughs> แต่ว่าปลาร้าบ้านเราจะมีความโหน่งแล้วก็มีความ เหม็นกลมกล่อมค่ะ <laughs> แต่ว่าปลาร้าบ้านเขาจะแบบออกเค็มๆมันๆนะคะ กุ๊กกูเห็นไหม
De nouilles.
<laughs> อุ้ย
Cinéma crevette.
ซีเนียมาคอเวฟ Merci. Donc à demain alors je suis très contente. Merci ขอบคุณค่ะ Merci monsieur.
Bonjour. J'en prends trop fort, trop crevette.
Oui, j'arrive monsieur, j'arrive. Voilà.
3, 3.